สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมยอดคนกินจุนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยพี่อาร์มก็ได้ทำการกินช็อกโกบาร์แล้วนะครับ แต่ก็มีความรู้สึกว่าเจ้าช็อกโกบาร์นี้มันไม่สามารถจะทำให้เราอิ่มได้ เดี๋ยวจะทำ challenge นะครับ เพื่อที่จะกินอาหารอย่างอื่นนั่นเองนะ จัดไป challenge ช็อกโกบาร์บอกเลยว่าสิวสิวเฮ้ยสิวเปล่าวะเนี่ย เราใช้เวลาในการกินนานเหมือนกันนะครับ 1 2 3 4 ประมาณ 5 คำถึงจะหมดนะครับ ตอนนี้เรากินผ่านไปแล้ว 4 อัน เหลือเวลา 10 15 วิ เฮ้ย โอ้โห มัน หวุดหวิดเกินไปนะครับเนี่ย 6 อัน ไหวไหมครับ เรื่องของการเคี้ยว เรื่องของการย่อยไม่มีปัญหา 8 9 ทันไหม 3 2 1 โอเค ทัน เยี่ยม ได้รางวัลมาพอสมควรทีนี้พี่อาร์มสามารถเปลี่ยนอาหารเป็นเบอร์เกอร์ได้ ไหนลองกินเบอร์เกอร์สิ โอ้ทำไมมันลูกเล็กจังเลยล่ะเบอร์เกอร์นะฮะ โอ้โห แต่ก็ไม่ใช่ว่ากินง่ายๆนะครับ อุ้ยหลายคำเหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะกินหมดนะครับ เบอร์เกอร์นี้ไม่ใช่ธรรมดา แต่กินครั้งหนึ่งก็น่าจะได้เงินเยอะอยู่ 22B ครับ ได้เยอะได้เยอะ เกมนี้เนี่ยมันมีโหมดไอ้นี่ด้วยนะ เขาเรียกว่าเป็นโหมดบุฟเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราไปถล่มร้านบุฟเฟ่กันดีกว่านะครับผม แต่อันดับแรกเนี่ย bite power เอาขึ้นมาก่อนครับ เราจะได้กัดแรงขึ้น โอ้เบอร์เกอร์กินยากแฮะ แต่กินทีนึงก็ได้เยอะอยู่ ทีนี้เราต้องเอาพวกการโอกาสที่จะกัดแล้วติด cri เพิ่มขึ้นมาด้วยแต่โอกาสที่จะติด cri มันก็น้อยเนาะ แต่ถ้าติดทีนึงเนี่ยก็การันตีได้เลยว่า เบอร์เกอร์นี่หายไปเยอะแน่นอนนะครับ ดูโฆษณาเอา buff ด้วยดีกว่า เปิด buff มาแบบเต็มๆ โอเค โอ้โห การเคี้ยวเรามีปัญหานะครับเนี่ย ดูลักษณะแล้วเราเคี้ยวไม่ค่อยทันเท่าไหร่ เอา chew speed เพิ่มขึ้นมา โอ้แต่ก็เพิ่มได้แค่นี้แหละเนาะ อุ้ย โอ้โห โหมดซุปเปอร์ไซย่า กินเข้าไปครับ โหมดนี้กินได้ไม่อั้น เฮ้ย ไทยากิมา รีบกินให้หมดแล้วไปกินไทยากิ โอ้ไม่ทันครับ หมดโหมดพอดี เฮ้ย อะไรกันเนี่ย กินไทยากิเอาตังค์ครับ ก็ได้เยอะอยู่นะ พอได้ตังค์แล้วก็เอาไปอัพ chew speed เพิ่มขึ้นมา นี่เราก็อัพเต็มที่แล้วนะครับ ทีนี้จริง ๆ มันต้องไปสุ่มของนะ แต่เราก็กระเพาะเราก็ย่อยเร็วนะครับ จริง ๆ เรามีตัวช่วยนะ เป็นน้ำ เดี๋ยวนะ เนี่ยเป็นกินน้ำตดพวกนี้ก็เป็นตัวช่วยเราเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเป็นไอ้นี่ด้วย เข้าห้องน้ำแบบนี้นะครับ แต่ว่าโอ้โห ถ้าเรากินเร็วระดับนี้เนี่ย เราแทบจะไม่ต้องใช้ตัวช่วยอะไรพวกนี้เลย เดี๋ยวเราไปถล่มร้านบุฟเฟ่กันดีกว่านะครับ ในโหมด Unlimited Refill นั่นเอง มา challenge ที่ 2 ครับ กินคุกกี้ ขอบอกเลยว่าการกินคุกกี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหาของเราเลย 3 นาทีจะกินได้ไวแค่ไหนครับผม โดยการกินแต่ละครั้งเนี่ย เจ้าของร้านเนี่ยความโกรธของเจ้าของร้านเขาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะไอเกรดแดงๆข้างล่างเริ่มขึ้นแล้วครับ เจ้าของร้านเริ่มไม่ไหวกับเราแล้ว เฮ้ยมันจะกินอะไรกันนักกันนะ มันจะกินโหดกินดุอะไรขนาดนั้นครับ วันนี้เรามาถล่มร้านบุฟเฟ่คุกกี้นั่นเอง มันมีเปิดที่ไทยไหมเนี่ยบุฟเฟ่คุกกี้เนี่ยพี่อาร์มจะไปกิน ชอบกินคุกกี้นะครับ โดยเฉพาะคุกกี้ของซับเวย์เนี่ยที่มันจะนิ่มๆหน่อยเนี่ยพี่อาร์มโคตรชอบเลย แต่มาถึงเราจะไปนั่งสั่งคุกกี้กินในร้านซับเวย์มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม มันก็ต้องสั่งพวกฮอทดอกของเขากิน <laughs> เอ้ยแต่มีนะ มันจะมีเซตของซับเวย์นะครับ เซตคุกกี้ของเขานั่นเองเนาะ ตอนนี้เจ้าของร้านเนี่ย เริ่มตกตะลึงในความกินจุของเราแล้ว เพราะเราเนี่ยซ้อมมากินคุกกี้เป็นอย่างดี เรากินถึงขั้นไปกินเบอร์เกอร์แล้วในการกินคุกกี้เนี่ยบอกเลยว่ากระจอก จัดไปครับ เรานี่กินแบบหน้านิ่งๆ เรียบร้อยได้รางวัลมา 1,000 เพชรนะครับ ทีนี้ก็ไปสุ่มของครับผม เอาทรงผมใหม่มา 55 แบบแฟบ ได้ของดีมาพอสมควร แล้วก็เสื้อใหม่ ได้อะไรมาดีๆมาไหมด้วยได้ AA มาอันนึงครับ เดี๋ยวไปดูทรงผมก่อน combine ให้หมด combine ให้หมด combine ให้หมด โอเคอุ้ย combine AA ได้ด้วย เสร็จปุ๊บ ไปใส่เป็นทรงผม AA เนาะ ระบบเกมนี้มันมี 2 แบบ ถ้าเราได้ของซ้ำๆมาสามารถ combine ได้นะครับ เนี่ย ไม่ต้อง equip ก็ได้นะ เราก็ combine ของกระจอกกระจอกไล่ไปหาของดีๆนะครับ เปลี่ยนทรงผมทำให้เรากินได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ใช่กินเร็ว กัดได้แรงขึ้น เปลี่ยนเสื้อจะเพิ่มขนาดปากและขนาดของกระเพาะ แล้วก็ combine ไปเรื่อยๆ combine ไล่ขึ้นไปครับ เนี่ยไปจนถึง A แล้ว แล้วเรา combine ครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ AA มา เยี่ยม ไหนดูประสิทธิภาพดิ ก็กัดไวอยู่นะ นี่ยังไม่มี buff นะ เดี๋ยวถ้าพี่อาร์มเปิดโฆษณาดูแล้วก็มี buff เนี่ยมันก็จะโหดกว่านี้นะ ตอนนี้เริ่มการย่อยเริ่มมีปัญหาแล้ว เพราะว่าเรากินเร็วขึ้นนะครับ bite power เราแรงขึ้นนั่นเอง พูดกันง่ายๆ ตอนนี้เราต้องอัปเกรดเก้าอี้ให้ดีขึ้นนะครับ นั่นแหละ เพราะเก้าอี้เนี่ยจะเพิ่มเรื่องของ chew speed นะครับ เดี๋ยวไปถล่มร้านบุฟเฟ่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวย่อยให้หมดก่อน โอเค ถล่มร้านบุฟเฟ่ คราวนี้เราต้องกินเป็น เขาเรียกอะไรนะ มันเป็นเค้ก choco อะจำชื่อไม่ได้ ช็อกโกแลตเค้กอะประมาณนั้นนะครับ โอ้ยสบายสบายครับ ตอนนี้เจ้าของร้านนี่เริ่มเกรดแดงเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อันนี้พี่อาร์มกินนี้ไม่ได้ดู buff โฆษณาอะไรเลยนะ อันนี้ก็คือนั่งกินชิวๆ เพราะว่าตอนนี้เรากินได้ถึง โอ้โห พอเรากินไอ้นี่เสร็จเราจะได้กินเค้กใช่ไหมเค้กแล้วก็แอปเปิล แอปเปิลแล้วก็ choco bar ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้นี่เรากินไอ้นี่ได้แบบสบายมาก สิวๆ เจ้าของร้านนี่เริ่มโกรธแล้วละ ตอนนี้เรากินไปแล้ว 65 ชิ้นนะครับ เจ้าของร้านนี่ก็เริ่มละเริ่มละ แต่ถ้าเกิดเรา เปิด buff นะครับ เปิด buff กินเร็วเนี่ย มันก็จะจบเร็วกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรหรอกประมาณนี้ก็ เจ้าของร้านก็น่าจะโกรธแล้วละ เดี๋ยวเขาก็ไล่เราออกจากร้านครับ เฮ้ยแกออกจากร้านฉันเลย จะไม่แกกินขนมที่ร้านฉันอีกแล้ว เรียกได้ว่าเราซ้อมมาเพื่อ การนี้โดยเฉพาะครับถล่มร้านบุฟเฟ่นั่นเอง รู้จักไหมเพื่อนพีทอีทแหลกอะรู้จักเปล่า โอ้โหพีทอีทแหลก โอเคครับตอนนี้เรากินไป100อัน เราต้องกินอีกประมาณเท่าไหร่อีกสัก 10-20 ชิ้นก็คงจะจบละมั้งโอ้ยไม่ถึงว่ะแค่110ชิ้นเขาก็ไล่เราออกจากร้านแล้วครับผม เรียบร้อยโอเคได้มาอีก 1,000 เพชร มาสุ่มของต่อครับเอาโต๊ะมา แล้วก็เอาเก้าอี้มาเมื่อกี้เห็นได้เกรด S มาด้วยนะโอ้โหขอบคุณมากเริ่มจากโต๊ะก่อน combine ของขึ้นไปเรื่อยๆครับปึ๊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 บโอเคปึ๊บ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  combine ไล่ขึ้นไปทีนี้ก็ combine โอ้โหได้เกรด S มา ตอนนี้ก็ทองและ EXP คูณ 5,000 นะครับเดี๋ยวพี่อาร์มลองกินดูเดี๋ยวดูนะคูณ 5,000 เลยนะ โอ้โห เวล up ทีหนึ่งนี่ อย่างเยอะ โอ้โห up เวลกันเลยทีเดียว นี่ยังไม่ได้เปิด buff นะเนี่ยถ้าเกิดเปิด buff อีกที่สนุกเลยนะครับทีนี้อยากรู้เหลือเกินถ้าเกิดพี่อาร์มเปิด buff ทั้งหมดแล้วไปลอง challenge ดูนะครับ จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวทำ challenge ดีกว่าไหนๆเราก็เปิด buff ละ เบอร์เกอร์10ชิ้นภายใน30วิทำได้หรือไม่โอ้ยขอบอกเลยว่า กระจอกครับ เราคือพีทอีทแหลก <laughs> พีทอีทแหลกสุดยอด สบายสบายบอกเลยโอ้โหยังไม่ทันอิ่ม เรียบร้อยอาหารชิ้นต่อไปเป็น Triangle กิมบับนะครับ กินยากไหมโอ้โห โอ้โหกินยากนะเนี่ย ได้เงินทีละ 1,300 B เลยนะครับ โอ้โหเยอะเยอะแต่พออัพไปอัพมาเนี่ยการย่อยการเคี้ยวเราก็พอไหวเหมือนกันนะครับ chew speed เพิ่มขึ้นไปเอา chew speed เป็น300เลยโอเคเนี่ยเห็นปะ chew speed เราไหวอยู่แต่ก็อย่าลืมว่าตอนนี้เรามี buff นะ เดี๋ยวเปิด buff ดีกว่าครับ เปิด buff กินเร็วขึ้นมาเดี๋ยวเราจะไปทำ challenge ถล่มร้านบุฟเฟ่นะครับคราวนี้เราจะได้กินเค้กโดนัทโดนัทนี่ไม่เท่าไหร่ครับเกรดการเคี้ยวเรานี่เพิ่มขึ้นมาแค่นิดหน่อยแค่เด้งๆให้พอรู้สึกตัวว่าเฮ้ยต้องเคี้ยวนะเฮ้ยเขาเริ่มเกลียดเราแล้วครับเจ้าของร้านเริ่มเกลียดเราละนี่ไปดูโฆษณาเพิ่ม buff มาเลยนะเพื่อที่จะมาถล่มร้านโดนัทโดยเฉพาะเลยครับ มีร้อยก็หมดร้อยอะบอกเลย น่าสงสารในร้านโดนัทร้านนี้จังเจอพีทอีทแหลกเข้าไปครับผม เดี๋ยวก็กรี๊ดเดี๋ยวก็กรี๊ดมาละ เขาเริ่มตกใจแล้วเฮ้ยทำไมไอ้นี่มันกินเยอะจังวะ ผมโหดครับพี่ผมฝึกมาเป็นอย่างดีฝึกมาเพื่อมาถล่มร้านพี่เลยทีเดียว <laughs> โกรธแล้วละ แล้วเขาก็จะไล่หลอกจากร้าน เรียบร้อยไล่หลอกจากร้านแล้ว ทีนี้ก็สุ่มของเอาเป็นเฟอร์นิเจอร์บ้างดีกว่าเนาะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็เอาเป็น เราต้องการ bite speed ใช่ไหม ไม่ใช่เราต้องการ bite power นะครับ bite power เนี่ยก็คือต้องดูทรงผม สุ่มทรงผมขึ้นมา ได้ทรงผมเกรด S มาด้วยเว้ยแล้วกันนะ เดี๋ยว combine ขึ้นไปก่อนครับ ของดีๆ combine ขึ้นไปเกรด S bite power คูณ 3,780 อย่างโหด เฟอร์นิเจอร์เราก็สามารถที่จะเพิ่มโน่นเพิ่มนี่ได้นะครับ แล้วเราสามารถที่จะ refine เพื่อเพิ่มเลเวลได้นั่นเอง อย่างอันนี้เนี่ยพอ refine แล้ว mouth size เพิ่มจาก 10% เป็น 40% อะไรเงี้ยนะครับ refine อะไรได้ก็ refine ไปครับ เวลมันจะได้เยอะๆ ลองกินดูคราวนี้ โอ้โห คราวนี้เรากัดแรงมากนะ แต่ปัญหาคือจะย่อยไม่ทัน เนี่ยกดย่อยทีกดกัดทีนึงเนี่ย เกรดย่อยแทบเต็ม ลองทำ challenge ดูครับ กิมบับ 10 อัน กินให้ดูซินายจะกินหมดไหมเพื่อน โอ้โห กว่าจะกินได้แต่ละอันนี้ก็ ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ทันครับ เราต้องเพิ่มขนาด เราต้องเพิ่ม chew speed ใช่ เพราะตอนนี้เรากัดแรงมากนะครับ แต่ว่าการเคี้ยวเราช้า กินได้แค่ 5 อันเองมั้ง ใช่ กินได้แค่ 5 อัน ขนาดกระเพาะเราน่าจะ น้อยไป เอาขนาดกระเพาะเพิ่มขึ้นมาด้วยครับ จริงๆมันต้องเข้าไปที่ร้านบุฟเฟ่ต์แล้วไปถล่มแล้วเอาเพชรมาอีก มาสุ่มของครับ ถ้างั้นจะช้าอยู่ใยครับผม ถล่มดีกว่า คราวนี้เป็นแอปเปิลครับ ซึ่งไม่มีปัญหากับเราอยู่แล้ว พอได้อันนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราสุ่มเสื้อใหม่ สุ่มโต๊ะใหม่นะครับ เราก็จะได้ chew speed เพิ่มขึ้นนั่นเอง chew speed แล้วก็เพิ่มขนาดของกระเพาะนะครับ โอ้โห เรากินไป 30 อัน เจ้าของร้านยังบอกเฉยๆอยู่ มาแล้วเกรดเริ่มขึ้นแล้ว เกรดเริ่มขึ้นแล้ว ดูโฆษณาเพิ่ม buff นี่ช่วยได้เยอะนะเนี่ย เอาละครับ เริ่มโกรธแล้ว เย้ เยี่ยม หน้าเริ่มเสียครับผม แล้วก็จะไล่เราออกจากร้าน ปุ๊บ เรียบร้อย ไล่เราออกจากร้าน สุ่มของกันได้ ต้องเอาเป็นเก้าอี้มา แล้วก็เอาเป็นเสื้อนะครับ random เสื้อ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ random เก้าอี้ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ไปอัพของกันครับ เอาเริ่มจากเสื้อก่อน combine ของ combine ของขึ้นไป combine ได้ไซส์ S มาอันนึง เยี่ยม แล้วก็เก้าอี้ combine ไป เราอาจจะสุ่มของได้ไม่ดี แต่ถ้าเกิดเรา combine ไปเรื่อยก็จะได้ของดีเองนะครับ นี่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  SS มาอันนึง โอ้ย คราวนี้ชิวๆเฉยๆ คราวนี้แหละ เราชนะแน่ครับ challenge เลย กิมบับ 10 ชิ้น ภายในเวลา 30 วินาทีครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเก้าอี้แล้ว เราก็ <laughs> เราก็กินเก่งขึ้น จะบ้าเรามันมีแบบนี้ที่ไหนในโลก แต่ก็มีที่เกมนี้แหละครับผม และเราก็สามารถที่จะผ่าน challenge ไปได้แบบชิวๆ ทีนี้อาหารประเภทใหม่ที่เราจะได้กินก็คือ King Dumpling นะครับผม มันคือซาลาเปา โอ้โห ชิวๆ ชิวก็จริงแต่ว่าเราก็ไม่ได้กินได้เร็วนะครับ challenge ซาลาเปาก็คงจะยังไม่ผ่านในเร็วๆนี้แน่นอนครับ แต่ว่า challenge อื่นที่เราไปถล่มร้านบุฟเฟ่เนี่ยก็น่าจะสามารถที่จะชนะได้แบบง่ายๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไปไว้เล่นวันหลังนะครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Food Fighting Clicker เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม